สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูชื่อนางสาวชลากรลิมสกุลนะคะ เป็นครูประจำชั้นป .สาม ทับสาม สอนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .สาม ทับสาม ค่ะ เรื่องที่ครูจะมาสอนวันนี้นะคะ เป็นเรื่อง ธนบัตรและเงินเหรียญธนบัตรชนิดต่างๆ ค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ เพื่อให้นักเรียนสามารถบอกชนิดของธนบัตรและเงินเหรียญธนบัตรชนิดต่างๆ ได้ค่ะ ซึ่งเรามาดูกันนะคะว่า เงินเงินเหรียญและก็ธนบัตรของประเทศไทยนะคะ เป็นแบบไหนกันบ้างนะคะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นธนบัตรชนิดราคา หนึ่งพัน บาทนะคะ ก็จะเป็นออกสีน้ำตาลนะคะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ เขียนว่า หนึ่งพัน บาทค่ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะคะ ธนบัตรชนิดที่สองนะคะ ก็จะเป็นธนบัตรชนิดราคา ห้าร้อย บาทค่ะ ก็จะออกเป็นสีม่วงนะคะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ เขียนว่า ห้าร้อย บาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังค่ะ ธนบัตรชนิดที่สามนะคะ ก็จะเป็นสีแดงค่ะ สีแดงนะคะ ก็จะเป็นราคา หนึ่งร้อย บาทนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังค่ะธนบัตรชนิดที่สี่นะคะ ก็จะเป็นแบงค์ธนบัตร ห้าสิบ บาทค่ะ จะออกเป็นสีน้ำเงินสีฟ้านะคะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วนี่เป็นด้านหลังค่ะ ห้าสิบ บาทนะคะ เขียนเอาไว้ ชนิดที่ห้านะคะ ธนบัตรชนิดที่ห้าชนิดสุดท้ายนะคะ ของประเทศไทยก็จะเป็นสีเขียวนะคะ คือราคา ยี่สิบ บาทค่ะ จะเขียนไว้นะคะว่า ยี่สิบ บาทนี้เป็นด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ เขียน ยี่สิบ บาท เรามารู้จักธนบัตรกันแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เรามารู้จักเงินเหรียญนะคะ เงินเหรียญชนิดต่างๆ ของประเทศไทยที่ใช้กันในปัจจุบันนะคะ เงินเหรียญแรกนะคะ ก็จะเป็นเหรียญสิบค่ะ เหรียญสิบเนี่ยตรงกลางนะคะ ก็จะออกเป็นสีสีทองค่ะ แล้วก็มีสีเงินล้อมรอบนะคะ แล้วจะเขียนว่า สิบ บาทค่ะ ด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ชนิดที่สองนะคะ ก็จะเป็นเงินเหรียญห้านะคะ ซึ่งจะเล็กกว่าเงินเหรียญสิบค่ะ แต่เขาจะเขียนว่า ห้า บาทนะคะ ห้า บาทด้านหน้าด้านหลังนะคะเงินเหรียญชนิดที่สามนะคะ ก็จะเป็นเงินเหรียญสองบาทค่ะ ซึ่งก็จะเป็นสีทองนะคะ สีเงินก็มีนะคะ แต่อันนี้เป็นสีทองค่ะ เขียนว่าสองบาท ด้านหน้าสองบาท นี้ด้านหลังนะคะ เงินเหรียญชนิดที่สี่นะคะ ก็จะเป็นเงินเหรียญชนิดหนึ่งบาทค่ะ ซึ่งจะเล็กกว่าสองบาท ก็จะเป็นสีเงิน สีเงินเลยนะคะ เขียนว่าหนึ่งบาทค่ะชนิดที่ห้านะคะ ก็จะเป็นเงินเหรียญห้าสิบสตางค์ค่ะ เงินเหรียญห้าสิบสตางค์ก็จะเป็นสีสีทองนะคะ จะเป็นสีทองดูง่ายนะคะ เงินเหรียญชนิดต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเงินเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ค่ะ ซึ่ง เขาจะเล็กกว่าเงินเหรียญห้าสิบสตางค์นะคะ เรามาดูนะคะเขาจะเล็กกว่านะคะ สังเกตง่ายค่ะ อ่าเรามาเด็กๆมารู้กันแล้วนะคะ ว่าเงินเหรียญเนี่ยกับเงินพันธบัตรเนี่ย หน้าตาเป็นแบบเป็นแบบไหน ทีนี้นักเรียนนะคะครูจะลองให้นักเรียน ทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ หน้า หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นะคะ ว่านักเรียนเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะคะ อ่านักเรียนลองเปิดดูค่ะ